สวัสดีครับคลิปนี้เป็นคลิปสอนการเติมน้ำสำหรับเมล็ดพันธุ์ที่ออกแดดวันแรกนะครับ จากเดิมที่น้ำมีอยู่ก้นถาดเพาะนะครับตอนนี้ผมเติมมาบางส่วนแล้วนะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงกลางแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเติม จน เต็มถาดเลยนะครับแนะนำนะครับว่า ให้เติมให้เต็มถาดนะครับ เพราะว่า ไม่เช่นนั้นแล้วความสูงของถาดเพาะ จะบังต้น ของเรานะครับทำให้ต้นของเรายืดได้ อันนี้ นี่ครับผมก็จะเติม ไป เห็นไหมครับแล้วก็ผมก็จะเอาออกรับแสง เลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเติมให้เต็มอีกทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนเต็มกันแล้วนะครับ นี่นะครับจะเห็นได้ว่าผมเติมน้ำ จนเต็มแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เต็มเลย น้ำล้นเลยนะครับ แล้วผมก็จะให้เมล็ดพันธุ์เนี่ยออกรับแสง อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ดูเมล็ดพันธุ์นะครับก็จะมี Green Cos Red Oak Star และ Green Oak Premium นะครับ เห็นไหมครับขออนุญาตจบคลิป สอนการเติมน้ำในวันแรกนะครับ ขอบคุณมากครับ